อยู่ญี่ปุ่นมา 10 ปี พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ เวลาทะเลาะกับสามีทำยังไง สวัสดีค่ะ แม่บักเลี้ยวมาแล้ว ก็ไม่ต้องทะเลาะสิคะ ขัดเคืองใจกันเมื่อไหร่ก็หนีออกจากบ้านค่ะ ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ วันนี้จะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะ อยู่ญี่ปุ่นมานานก็ยังบริหารเวลาไม่ได้ ยังต้องวิ่งทุกครั้งที่ต้องขึ้นรถไฟ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ อ้าว วิ่งสิคะ อาศัยขายาวสาวไปทันจนได้ค่ะ จะบอกว่านี่ไม่ใช่เวลา rush hour หรือว่าเวลาเร่งด่วนนะคะ เพราะว่ามัน 9 โมงกว่าแล้วค่ะ แต่คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ ลงรถไฟมาก็ต้องสาวต่อค่ะ เพราะว่าเวลามันเหลือน้อยค่ะ ต้องเดินอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ เดินเดินไป อ้าว นั่นใคร นั่นพี่คนไทยค่ะ พี่เขาบอกว่าถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง ว่าซาน เดินมาผ่านหน้าร้านลอสัน เห็นจักรยานจอดรอทิ้งอยู่ โอ้โห สภาพอย่างดี ปั่นไปเรียนดีไหม ไม่ได้ค่ะ อันนี้เขาเสียค่าเก็บไปทิ้งตั้ง 500 นะคะ เดี๋ยวคนมาเก็บจะไม่เจอค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะรอทิ้ง แต่มีสติกเกอร์แปะอยู่ ถ้าเราไปเอาก็เป็นขโมยนะคะ อยากได้ก็ไม่กล้าค่ะ เดินต่อมานะคะ มาเจอรถขยะญี่ปุ่น อยากจะลองเข้าไปดมมากๆเลยค่ะ ทำไมรถเก็บขยะของเขามันสะอาดอย่างนี้นะคะ เดินเข้าไปดมนะคะ มันไม่มีกลิ่นเลยค่ะ มันไม่เหม็น มันไม่มีน้ำหกน้ำย้อยนะคะ ที่สำคัญพนักงานเก็บขยะคันนี้แฮนซัมบุมากๆเลยค่ะ